เป็นก้อนเลยนะครับ <coughs> บ่ยาก ปลูกง่ายมันบกทั่วภูมิเลยพี่น้องเอ้ย บกทั่วข้างยังมาได้เห็ดข้างนะครับบกทั่วภูมิอันนี้นี่คือ จบเลยนะครับไม่ต้องทำค้างนะครับพี่น้องเบิ่งเอาโลด ดกคัก
แปลงต้องยกแปลง นี่มีทุกอย่างเลย มีผักหวาน
อืม แห้งแน่บ่แห้งแน่ปลูกโลดครับพี่น้องมันเกิดอยู่แล้วล่ะบักทั่วภูมิ บอกแล้ว เอ้มาเบิ่งดูปื๊ดนี่นะ นอดินเอาไปแกงนะครับ มันอ่อนดีพุ่น สำหรับวันนี้ก็พาพี่น้องเก็บหน่อไม้นะพี่น้องเนาะที่นี่ก็จะไปแปรรูปนะครับ สวัสดีครับทุนก่อนยังวันนานะครับมื้อนี้ก็ที่มาเก็บบรรยากาศนะครับ ยามเช้าๆนะครับเราก็สิพาเลาะเบิ่งผักเบิ่งมีนะครับ นี่ครับ มียานางเรากำลังนี่ครับนางไงนางแม่
หนึ่งเข่า
อุ้ยหนึ่งเข่า <laughs> หนาวบ่หนาวบ่
หนาว
หนาว
หนาวจนว่า สะบั้นเหมือนแล้วล่ะ
เจ็บมือบ่
เจ็บ
หนึ่งเข่าวะดิ นี่นี่ครับ ข้าวเหนียว หนึ่งเข่ายามเช้าๆนะครับ นี่ อาบน้ำไปแม่
บ่
เจ้าบ่อาบน้ำเด้อ
บ่
โอ้ย
หนาว
<laughs> บ่ให้นอนน้ำเด้อนี่
นอนผู้เดียวนอนผู้เดียวสบายนอนอยู่กับทอมย่าง
บ่อาบน้ำเนี่ย นอนผู้เดียว <laughs> นี่ครับโพ้นกระท่อมนาเรายังงามนะครับ นี่ครับ บ่มีคนนอนน้ำบ่ได้นะครับยานพี่หลอกเป็นนะครับพี่แม่ <laughs> นี่ครับนึ่งข้าวนะครับยามเช้าอันนี้หมองนอนผมนะครับนี่นี่นี่เมื่อคืนนี่ นี่ปูสาดพร้อมกับหมาอีกสี่ตัวนะครับ นอนอ้อมข้างเจ้าของอยู่ นี่ครับหมองนอนยามคืนนะครับ นี่มีโฮมพร้อม บรรยากาศสุดยอดนะครับหมาเกียร์กันก็หมาอยู่นี่แหละ นี่นะครับหมองนอนปูสาด ห่มผ้านะครับ ส่วนแม่นางก็อยู่เทิงฝุ่นครับศาลานะครับ นี่ยามเช้าๆนะครับ ออกกองไฟจากโมงแม่ นั่นแม่
แล้วหกโมง
สวยมาฝาฝิงยังที่พอสวยมา
เอง
ฝิงคือเก่า โอ้ นี่ครับ
แดดบ่แก่บ่ออกจากกองไฟดอก
อืม มันหนาวอีดีครับพี่น้องปีนี้ หนาวคักหนาวเนี่ย หนาวแบบสุดยอดนะครับ พุ่นนะเบิ้งหม่องมีนางแล้วปลูกผักนะครับนี่บอกพี่ยังแม่ฮู้ป่ะนี่
แบบพริกอหย่างล่ะ
ลูกพริกอีหยังเอา
พริกน้อยเออหูจักเอิ้นแต่พริกน้อยเท่านั้น
พริกน้อยดิ นี่ มองล่างน้ำผู้เฒ่านะครับ แล้วก็มาล้างหน้าใส่นี่แหละใส่ผักใส่มีนะครับใส่บักเขีย เปียวเขีย บักเขียเอางามบ่แม่บักเขีย
นะ
ดกวะ
นรก
ต้นเดียวกินอยู่ <laughs> กินอยู่เบิดหมู่บ้านนะรถ
พวกคนงานมามือใดก็เก็บเอาไปซุบซุมื้อนั่นล่ะ
นี่เห็นบ่พี่น้องต้นเดียวได้นี่ นี่ต้นเดียว เกิดเองพ่อแม่ดกคักเป็นตะนายครับเพีย เพียพี่น้อง ดกแห้ง ต้นเดียวขอรอนะครับมองนี้นะครับแต่ว่ากินอยู่เบิด เดือนเบิดปีนะครับนี่นี่
หอดพวกคนงานมาหลับอยากเอาไปซุบย้ำ
นี่ครับเขามาเอาเด็ดไปเดียวกินจนประทันต้นเดียวนี่
ไป ตลาด
เนี่ยพี่น้องอย่าอย่าอย่าขี้ข้านปลูกกินนะครับเด้อ ทำสิกินได้ซื้อบางรวดบักเขียต้นเดียวเลี้ยงฮอดได้คนงานพร้อม นี่เห็นบ่ครับ แม่นบ่แม่
อืม
อีหลีเด้เบิ่งมันดกอีหลีเด้พี่น้องนี่นี่นี่ซ้ำที่ซุปเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
สามสี่หน่วยก็แซ่บแล้วนี่
ที่หาน้อยก็สุดเลยแล้ว
เนี่ย ซุปบักเขียเขาใส่ผักแพรวบ่ใช่ไหม
บ่
บ่เด้เนาะใส่แต่อัน้ผักแขวเลื่อยเด้เนาะ
โอ เออ
กับอันสะระแหน่นะครับเนี่ยเนี่ย
เราเนี่ยพักแถวเดียวเราก็ใส่ได้
มันพอสูบหลายหน่วยเด้แม่นะ
แต่มันติแก่
หรือว่าสิแกงขนองขะแนงก็ได้นะครับเนี่ยนี่
แก่หมดละ
ต้นเดียวนี่แหละ ต้นเดียวเขาลอยละ ได้พามาเบิ่งต้นบักม่วงดอกบักม่วง
ยังเห็นบ่ได้ปลูกบักเขือ
นะครับ
ที่เห็นบ่ได้ปลูกบักเขือกินเลยล่ะ นี่ตัวเดียวเลยกินอยู่
นี่ บักม่วงใหญ่นะครับนี่บักมูนี่เป็นบักม่วงรุ่นใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าบ่ได้ฉีดฮอร์โมนมันหล่นเบิดแล้ว บ่ได้ฉีดฮอร์โมนติดติดหน่วยมันนะครับ มันสิติดเป็นบางหน่วยแค่นั้นนะครับ เป็นบักม่วงไอ้ น้ำดอกไม้มูใหญ่ๆนะครับใหญ่อีหลีเด้ บักเป็นโลสองโลเลยนะครับเนี่ยเนี่ย นี่แต่ว่ามันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ มันเพิ่งปลูกได้ประมาณปีกว่านะครับ แต่ว่าเขาซื้อต้นใหญ่เข้ามาแต่ว่ามันก็ ใหญ่ใหญ่เลี้ยวเติมนะครับสำหรับบักม่วง ต้นนี้นะครับ บักเขียขึ้นบ่บ่แม่นี่ ได้กินจักเที่ยบ่ มันพลอยบ่นี่ พลอยยืนบ่ เท้าเบิดไปเท้า ลุงจอยสวนไปเอาเท้าอยู่เด้ หลับเท้าว่าซั่น
เหมือนว่าอีตูนออกมานั่นยังมือ
นะครับ ธรรมชาตินะครับยามเช้าๆ นี่ครับอันนี้ก็กินตลอดนะครับนี่พี่น้องกินตลอดเลยนะครับ กินตลอดนะครับได้พายเบิ่งบักทั่ว ที่ว่าสั่งกันมาหลายๆนะครับว่ามันเป็นหน่วยจังใดแล้วนะครับพี่น้อง นะครับบริเวณหน้าสวนนี่แหละ นี่กำลัง พริกกิน มันจะมีลาบมีก้อยครับเอาไปเด็ดกิน นี่บักพริกกะเลียงครับดอกแห้งนะครับเปีย นี่ครับ ให้หลานนะครับมาปลูกเขียไว้ให้นะครับ ปลูกพอได้กินนะครับบ่ได้ว่าปลูกหลายนะครับ นี่แหละมีตำนี่แหละครับพี่น้องบักเขียแล้วก็ที่ปลูกเพิ่มอีกนะครับ นี่ก็เป็นบักอือแดงนะครับบักอือแดงเฮานะครับ บักอือแดงที่ว่าผมเคยปลูกนะครับนี่แหละ บ่ได้กี่ต้นนะครับประมาณหกเจ็ดต้นนะครับมีทั้งงามทั้งขี้ลายนะครับ นี่นะครับบักอือแดง อันนี้ก็มาพามาเบิ่งปลาบักถั่วนะครับนี่ นี่ครับ ความดกของเขานี่เบิ่งเอารถ พี่น้อง หน่วยยาวพร้อมกรอบอีหลีเพีย เป็นแต่เอาไปขยายพันธุ์ค้าขักพี่น้องเบิ่ง สุดยอดอีหลีเพียมันหน่วยยาวพี่น้องเบิ่ง เนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดกแห้ง อันนี้ เบิ่นมันเหม็นธรรมดาเลยครับมันยาวสำนกขากหน่วยฝักยาวพุ่นเด่นนะ เนี่ยนะเลื่อยเครื่องศอกนะครับนี่ เห็นไหมครับ หน่วยงามแห้ง เมล็ดพันธุ์ก็ยังมีอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากได้เพราะว่านี่ มื้อนี้ก็ เก็บขายนะครับมื้อนี้เก็บขายขายหน่วยมันนะครับ ดกอีหลีห้อย พี่สาวผมเพิ่น หดน้ำแล้วครับมื้อนี้ หวานนะครับนี่ดกแห้ง เดี๋ยวมันก็สิมีดอกรุ่นต่อไปนะครับเนี่ย พี่เบิ่งพี่น้อง ดกคักดกเนี่ยอีหลี เนี่ยเบิ่งเอาพี่น้อง ลูกงามๆสวยๆวันตาจะขี้คานเจ็บขายกับพ่อนะครับปลูก ปลูกประกันทั่วพันธุ์นี่แล้วนะครับอย่าขี้คานเก็บขาย คือวิธีการปลูกกับบ่ยากนะครับพี่น้องแค่ว่าเฮาสมมุติว่าเฮามีปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเฮาก็ รองพื้นก่อนนะพี่น้องเด้อรองพื้น รองพื้นก่อนเฮาปลูกนะครับก่อนเฮาไถนะครับเฮาก็หว่านๆเล่นๆไปนะครับเสร็จแล้วเฮาก็บ่มีรถไถนาเฮาก็รถไถบ่มีรถไถเฮารถไถนานะครับ ไถกลับไปกลับมานะครับเพื่อว่าพรวนดินนะครับให้มัน ให้มันซุยนะครับ เสร็จแล้วเฮาก็นี่ครับ ปลูกแบบ บ่ยกร่องก็ได้นะครับวันตะดินซุยหรือว่ายกร่องก็ได้นะครับ ระยะห่างก็หกสิบนะครับพี่น้องเด้อหกสิบ หกสิบเก้าสิบนะครับหกสิบเก้าสิบ ปลูกบักทั่วภูมิปลูกบ่ยากครับ นี่แหละ หลังจากนั้นนะครับเขาก็เดินสายน้ำหยดให้เขาก็ได้นะครับ หรือว่าหดสายยางแบบผมอยู่นี่ก็ได้ครับ ถ้าผู้ใดขี้คร้านก็หดสายยางเอาก็ได้เพราะว่าปลูกน้อยเดียวมันก็ได้หลายนะครับบักทั่วนี่ สายยางจากสามสิบเมตรนะครับรถมันนะครับ ปลูกจากหกเจ็ดแถวนี่ก็วันคักแล้วนะครับ <coughs> นี่แหละ หลังจากนั้นนะครับพี่น้องพอเขาแตกขึ้นมาได้นะครับเขาก็เสียหญ้าเสียยุ่ยเขาอย่าให้เขาหกได้นะครับ แล้วก็บำรุงนะครับ บำรุงเขานะครับ ปุ๋ยฮอมีฮอมีฮอร์โมนหมักเองหรือว่าฮอร์โมนซื้อจากตลาดก็ได้นะครับ ขีดนะครับ <coughs> นี่ กำลังงามนะครับ เบิ่งลูกเบิ่งหน่วยของเขานะครับคือซ้ำที่ปลูกกินนี่ผมไม่อยากเว้าครับ คักอีหลีเนี่ยผมดิแพ้ในเบิ่งนะครับเนี่ย ซ้ำที่ปลูกกินนี่เหลือเลยล่ะครับเหลือเก็บไปแล้วบ่หน่อยกับตาได้ครับนี่เก็บออกไปเดี๋ยวมันก็เกิด ขึ้นมาใหม่นะครับ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เนี่ยเบิ่ง พี่น้องว่ามันบ่ธรรมดาเลยครับความดกของเขา ช่วงเมื่อหันก็ได้ส่งไปให้เขาเจ้าหลายคนแล้วนะครับเพราะนะเมล็ดพันธุ์ก็ยังหลายอยู่นะครับ เป็นบักทั่วพันธุ์พื้นบ้าน ซื้อครั้งเดียวจบนะครับ <laughs> ขยายพันธุ์ครั้งเดียวคือจบเลยนะครับก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อ เป็นการนะครับปลูกอยู่ปลูกกินปลูกขายได้เลยนะครับนี่คือสามารถขยายพันธุ์ได้ไปเรื่อยๆนะครับ บ่มีที่สิ้นสุดนะครับนอกจากผู้นั้นเขาปลูกแล้วในมันเป็นหมอดนะครับนั่นแหละมันถึงที่ขยายพันธุ์ต่อบ่ได้นะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดปลูกเรื่อยๆ ทั้งเก็บ ทั้งเก็บขายหน่วย ทั้งเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ถ้าปลูกรุ่นต่อต่อไปนี่แห่งดีครับ เนี่ยเขาปลูก พอแต่เขาเก็บมันว่าพี่น้องเขาเก็บหน่วยใดมัน <coughs> เนี่ย เขาจงไว้ต้นละจัก สองสามฝักกันเนาะพี่น้องให้มันแก่นะครับหลังจากนั้นเขาก็เก็บมูลอื่นขาย เสร็จแล้ว เขาก็ปลูกต่อนะครับปลูกอย่าให้มันขาดช่วงนะพี่น้องนะปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปอันนี้มันมีหลายรุ่นในเรื่องผมนี่นี่มูนี่คือเขาพร้อมที่จงไว้แล้วเด้อครับนี่จงไว้เอาไหนมันนะครับเอาเมล็ดพันธุ์แล้วนี่ ฝักหนึ่งไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมล็ดนะครับอย่างอยู่นี่คือเขาปลูก พุ่มเดียวนะปลูกจากสองไร่นี่ครับ นี่แหละสองไร่เบิดได้ครับนี่พุ่มหนึ่งสองไร่สองไร่ได้ครับนี่ เนี่ยสองไร่เขาปลูกนี่ แค่สองไร่เท่านั้นนะครับที่ผมปลูกนี่ สองไร่สามไร่นะครับนี่แหละ บัดที่นี่มาเบิ่งหน่วยเขาครับเบิ่งเบิ่ง มันธรรมดาซะที่ไรครับ เนี่ย พี่น้องเบิ่งเอาโลด ดกคัก เบิ่งขาวเห็ดขาวจุโกอยู่นะครับนี่ กรอบนะครับบักทั่วพันธุ์นี่กรอบแล้วก็หวานนะครับเหมาะกับกินกับตำ ตำก็ได้ บัดที่นี่ เขาเอิ้นยังไง ซอยใส่ลาบเท้ากับแซ่บนะครับเนี่ย มันหวานนะครับ ไปตำกินนะครับ เฮ็ดได้หลายอย่างซอยใส่ขนมเส้นก็ได้นะครับ อืมเบิ่งขาวจกโปกนะพี่น้องมึง นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกปลาหนึ่งนะพี่น้องเลย อืมกรอบ บักขามเปียนะครับออกดอกแล้วจักสิเป็นหน่วยให้บุบุปีนี้ หวานนะครับบักขามเปีย ครับมาทางนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับพี่น้องเด้อเริ่มที่เป็นฝักเป็นหน่วยแล้วนะครับ นี่ ถั่วฝักยาวนะครับ นี่ครับหลายๆคนอาจจะจำได้นะครับ ตอนที่ว่ามันเป็นอันนั้นนะครับ ตอนที่มันมีลมพายุมานะครับ ล่มนะครับพี่น้องนี่แหละ นี่ผมก็ได้ปลูกไม้แล้วนะครับ นี่ นะครับ เริ่มมีเป็นฝัก แล้วนะครับนอน เลือดอาลาดอยู่นะครับ <coughs> แล้วก็จะมีบักทั่วพุ่มนะครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ <coughs> เป็นถั่วฝักยาวนะครับพี่น้อง ถั่วฝักยาวนะครับ ปลูกทิ้งๆไว้พี่น้องก็ได้กินนะครับ ถั่วฝักยาวลูกสวยๆนะครับ เพื่อพึ่งพี่น้อง มันพอเจ็บเลยครับ แต่ว่าน้ำ ไม่ได้ลดน้ำมันนะครับนี่ <coughs> มีบักอือ แฮเบิ่งหน่วยนี่นะพี่น้อง หน่วยใหญ่แห้งเบิ่ง กำลังเติมเริ่มติดหน่วยติดดอกนะครับ นี่ก็ยกล่องนะครับผมจะเอารถไถใหญ่ยกล่องเลยนะครับ ยกล่องแล้วก็ ที่แรกก็ว่านเกียบดำนะครับพี่น้องว่านเกียบดงเกียบดำนั่นแหละ แล้วก็พวกปุ๋ยคอกต่างๆนะครับ แล้วก็ผมก็ยกล่องสูงๆนะครับเสร็จแล้วผมก็เดินสายน้ำหยด แล้วก็หยอด ระยะห่างประมาณ หกสิบเซนนะครับคือ หกสิบเซน เสร็จแล้วเขาก็ปล่อยน้ำมานะครับพอซูมเสร็จแล้วเขาก็เหน็บในนะครับหลุมละสองเมล็ดนะครับ ลงปล่อย อันนี้ก็คือบ่บ่งามปานใดเด้อพี่น้องนี่ บ่ค่อยงามปานใด <coughs> เพราะว่ามันเกิดบ่ค่อยดีน้ำนะครับเพราะว่าช่วงมหันมันช่วงแล้ง แต่ว่าก็คิดว่าได้กินอยู่ดอก บ่พลาดที่จะได้กินนะครับแล้วก็ถ่ายทอดให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับนี่ บักอื้อที่อะไรพี่น้องอันนี้เป็นบักอื้อน้อยน้อยหมู่น้อยนะครับนี่ผมก็ปลูกเนียบๆทิ้งๆไว้ มันก็แตกออกมามันก็พอได้กินอยู่ด้วยล่ะนี่ก็ได้ <coughs> เนี่ยบักอื้อนะครับ มีหลายภูมิอยู่ นี่แหละบักทั่วครับ อื้อบักทั่ว นี่พาไปเบิ่งบัก ปื๊ดบ่ได้ บ่เห็นจากเตียพี่น้องมาเบิ่งอันนี้บักแตงนี่เขาก็ได้มันมันเริ่มสิวายแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวสิปลูกบักอย่างอื่นนะครับเขาลื้อสายยาง น้อยหนึ่งแล้วเขาก็ไถไถปลูกอย่างอื่นนะครับ พอได้ปลูกนะครับ เนี่ย นี่นะเบิ่งบักทั่วนะปื๊ดเบิ่งพี่น้องมันดกดกกว่าปลาบางหันนี่อีก อันนี้รุ่นสองนะครับนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไม่ธรรมดานี่บักทั่วบักทั่วภูมินะครับ มันงามกว่าปลาบางหันนี่อีกนะครับเด้อนี่ คือเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นรุ่น รุ่นน้อยรองจาก ปลานั่นนะครับ แล้วก็จะมีบักทั่วค้างนะครับ เบิ่งเอารถพี่น้อง <coughs> นี่แหละปลูกทั่ว เนี่ยเบิ่ง การปลูกลักษณะเดียวกันแบบว่าหันนะครับพี่น้อง กะรองพื้น อันนี้แกบดำรองพื้นเสร็จแล้วเขากะ นะครับ ไถ อันนี้ผมใส่รถไถใหญ่ไถจากสองถึงสามรอบพี่น้องให้ดินมันซุยมากที่สุดนะครับเสร็จแล้ว ผมก็เอาผานยกร่องนะครับมายกนะครับ เสร็จแล้วผมก็เดินสายน้ำหยดนะครับยกให้มัน สูงๆไว้นะครับ นี่หญ้าขึ้นบ่ได้เลยแหละถ้าเขายกสูงหญ้ามันก็ขึ้นเฉพาะ บริเวณในร่องแต่ว่าถึงร่องมันก็บ่ค่อยขึ้นนะครับ นี่ เงาพี่น้อง ทั่วภูมินะครับงามกว่าปลาบางหันนี่อีกนะครับ <coughs> เป็นก้อนเป็นกำขึ้นมาเอาลวด เบิ่งเพียงพี่น้องเบิ่ง มันเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นมาเลยนะครับลูกของเขาเบิ่งพุ่นนะ เห็นบ่ งามหลาย มันเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นมาเลยนะครับอืม มูพอเก็บขายกับนี้แล้วนะครับเห็นบ่มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นลดลั่นกันมานะครับ เบิ่งเป็นก้อนเอาลดเห็นบ่พี่น้อง ดกแห้งบ่ดกแห้ง <coughs> เพีย เนี่ยเป็นก้อนเลยนะครับ <coughs> บ่ยาก ปลูกง่ายมันบกทั่วภูมิเลยพี่น้องเอ้ย บกทั่วข้างยังบ่ได้เฮ็ดข้างนะครับบกทั่วภูมิอันนี้นี่คือ จบเลยนะครับไม่ต้องทำค้างนะครับ <coughs> เนี่ยเอาเอาบกทั่วภูมิออกแล้วผมไม่ได้ขุดสายพี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่ นี่ผมได้ขุดสายนะครับ <coughs> ขุดสายอีกจักลูกนะครับแล้วก็พอเลยนะครับทีนี้กับคล้องใส่ไก่อีกประมาณจักห้าสิบหกสิบเมตรนี่แหละ แล้วก็ที่ได้ปลูกของใส่นะครับ ปื๊ดพี่น้องงามอีหลี เป็นขี้ดินทรายเลยครับเด้ออันนี้ ตัวนะเบิ่ง กรอบนะครับกรอบกรอบ <coughs> แล้วก็ แย่ผมเพิ่นปลูกลงไปอีกแล้วนะครับอยู่ฝั่งพูนบ่ทันได้ไปไทยพี่น้องเขาเบิ่งอยู่ อยู่ฝั่งคลองไข่ไก่ทั้งปลากระจับฝั่งทั้งหนึ่งนะครับ อันนั้นเพิ่นก็ปลูกคือกันนะครับปลูกลงไปอีกแล้วนะครับ พี่น้อง ทำที่กินนี่จนขี้ข้านกินนะครับ แต่ว่าคนสั่งในหลายหลายพี่น้องนี่ทางในบักทั่วปุ่มผมนี่ครับพี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ผมแต่ผมได้อยากได้เดี๋ยวผมบอกให้และ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับเด้ออันนั้น ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับเนี่ยมันดกอีหลี คือเขา เขาซื้อครั้งเดียวนะครับบักทั่วปุ่มผมคือขยายพันธุ์ได้ตลอด ตลอดปีตลอดชาตินะครับ วันแต่ยาเขาวันแต่ยาเขายาเขาเศร้าปลูกนะครับนั่นแหละ บักทั่วข้าง กำลังนะครับ เดินแต่ว่า เพียนะครับเพียหลายอยู่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันบ่แม่นว่าปากเป็นนะครับมันดกอีหลีเด้ เป็นพันธุ์บักทั่วที่ว่าหายากก็เด้อพี่น้องเด้อผมจะบอกให้บักทั่วพันธุ์นี่ <coughs> แม่นเฮาบ่ปลูกขายเฮาปลูกกินเฮาก็บ่เสียหายนะครับสำหรับบักทั่วข้างพันธุ์ขาวนะครับพันธุ์นี่แหละพันธุ์โคตรดกนี่แหละ คือผมได้นำเข้าเจ้ามาแค่บ่กี่ฝักนะครับแต่ว่าผมมาปลูกเท่าทุกมื้อนี้นี่คือสามารถ ส่ง แล้วก็ขายนะครับให้พี่ให้น้องเขาหลายคักแล้วนะครับตอนนี้ มันเป็นพันธุ์พื้นบ้านอีหลีครับ เป็นพันธุ์ที่ว่า มันหายากนะครับ ไปหาโหลดน้ำทองตลาดบ่ค่อยมีหรอกครับ มีแต่ซื้อเถอะเพิ่นเทีเดียวเอาแนวก็บ่ได้จ่อยบัดทีนี้ เป็ดเราก็บ่แม่นบักทั่วหมู่นี้พร้อมนะครับนี่ นี่ หลายๆคนที่ว่า เขาเจ้าก็นำหากันนะบักทั่วพันธุ์หมู่นี้เป็นถั่วพันธุ์โบราณนะครับ เนี่ย คือผมปลูกจักว่าจักรุ่นนะผมก็ใส่เมล็ดพันธุ์จากนี่เลยนะครับจากสวนผม ปลูกนะครับแล้วก็ ลูกก็ยิ่งสวยนะครับนี่เป็นศอกนะครับนี่ เป็นศอกเลย นะ เห็นไหมพี่น้องนี่ ดกคัก ฟังทางนี้กับมีนะครับนี่เห็นบ่ ลดลั่นกันไปนะครับ ดูแลกับบ่ยากพี่น้อง เขาก็ฉีดฮอร์โมนอาทิตย์ละเที่ยสองเที่ยก็ได้นะครับ ฮอร์โมนนะครับ หรือฮอร์โมนเขาสิมักเองหรือว่าเขาสิ ซื้อเอาก็ได้นะครับ ฉีดได้เบิดนะครับการดูแลรักษานะครับจับดอกจับหยังพี่น้องก็ฉีดเป็นอยู่นะครับเนาะช่วงเขาออกดอกเขาก็จับดอกเขานะครับฉีดฮอร์โมนจับดอกนะครับ เขาก็ติดดอกดกนะครับนี่ แต่ว่านี่บ่หาจับดอกกระดกนะครับบักทั่วภูมิพันธุ์นี่ อืมกรอบ เงาครับ ซอยใส่ขนมเส้นนะพี่น้องเนาะลาบเท้าเหมือนซอยใส่ลาบเท้าหลายเที่ยวเด่น ช่วงนี้ลาบเท้าออกนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปหาเอาเท้านะครับ จะ จะคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ว่างๆก่อน เท้าตอนนี้เวลาด้วยครับ เท้าออกนะครับปีนี้ เท้าหลาย ใส่ลาบเท้าใส่บักเกียคืนพี่น้องเอ้ยอย่าว่าบาป เสียบครับ ฟังเสียงหย่ำพี่น้อง <coughs> กรอบไปเลย อือหือ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับปลูกพร้อมกันแต่ว่าออกหน่วยที่หลังเขานะครับ นี่ มันเป็นเกียร์นะครับมันก็เป็นเป็นท่ามันงามหลายมันเท้าเกียร์เลยนะครับ งามแฮง นี่ก็เป็นแบบทั่วข้าง กำลังจับดอกออกหน่วย หน่วยแรกมันกัดใหญ่แก่แล้วนะครับ นี่บักตัวมันติด มันติดเป็นจากตั้งแต่พื้นไปขึ้นไปพี่น้องบักตัว มันติแก่ตั้งแต่รุ่นพื้นขึ้นไปหายันปลายนะครับ นี่แหละครับปลูกอยู่ปลูกกินนะครับพี่น้อง ก็ได้อยู่ได้กินเฮานะครับ หรือว่าได้ขายพร้อมนะครับ อย่างผมมันปลูกเชิงมัวนะครับปลูกตัวรีบตัวเรียน คิดยังปลูกกันนั่นแหละเลี้ยวเตี้ยนะครับ ปลูกได้เพิดทุกอย่างนั่นแหละ อันใดบ่สำเร็จเฮาก็ปลูกไม้เฮาต้องทดลองนะครับพี่น้องด้วยตัวเองด้วยนะครับ อันใดสำเร็จเฮาก็เออเฮ็ดเฮ็ดตลอดหรือว่าอันใดบ่สำเร็จเฮาเซาเฮ็ดนะครับ นะครับคือเป็นการเฮ็ดเกษตร ค้นคว้าทดลอง แล้วก็ลงมือทำ มันจะมี สำเร็จกับบ่สำเร็จอันใดบ่สำเร็จเฮาบ่ต้องเฮ็ด หรือว่าต้องปรับปรุงนะครับแต่ว่าอันนี้บักทั่วพวกนี้ผมก็ บ่อยากปลูกซื่อ <laughs> นี่ครับขนาดบ่อยากปลูกนะครับเนี่ยก็ยังทำนี่นะครับ ครับผมเช้านี้พาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งสวนนะพี่น้องเด้อครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับก็เป็นเกษตรบ้านๆนะครับ เป็นช่อง เกษตรของวัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับ หลายๆคนได้ฟังเสียงผมคิดว่าบักห้าสิบหกสิบนะครับว่าแม่นนะครับผมสามสิบกว่าปีอยู่นะครับพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ